พี่น้องอสม ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ได้มอบหมายให้กับผมนะครับ นายสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์นะครับปลัดอาวุโส เพิ่งเดินทางมารับตำแหน่ง เมื่อวันที่ยี่วันที่สิบหก ที่ผ่านมานะครับ <laughs> ก็มีความยินดีนะครับ พี่น้องอสม นะครับ ซึ่งท่านนายอำเภอเองนะครับ ท่านติดราชการ นะฮะ ไปเป็นประธานไถกลบต่อ ฟางข้าวนะของเกษตร นะครับ ท่านก็ฝากขออภัยพี่น้องอสม พี่น้องอสมมาด้วยนะฮะปกติท่านจะมาพบด้วยตนเองเบิร์นว่ามันเป็นเวลาเดียวกันนะครับ เอ่อที่เห็นแต่งเครื่องแบบมาเนี่ยก็ ไม่ใช่ว่า <laughs> มันมีภารกิจนะครับ วันนี้ทางจังหวัดได้มาตรวจประเมินกำนันยอดเยี่ยมตำบลพระภูนะครับ ก็เลยต้องไปต้อนรับก็เลยได้มา ร่วม เป็นประธานนะฮะเปิดงานที่พี่น้องอสมได้เข้าอบรมใน